สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญพญานาคครับ ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054-067303 Line @panun888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ สำหรับเหรียญพญานาคเหรียญนี้นะครับคือเหรียญที่ระลึก100ปีโรงพยาบาลศิริราชครับซึ่งนะครับเป็นเหรียญที่นะครับนะครั้งหนึ่งเรียกว่าเป็นเหรียญที่นอกกระแสเลยนะครับเพราะนะเป็นเหรียญที่นะครับนะไม่ค่อยนะครับมีคนนิยมเท่าไหร่ในสมัยก่อนนะครับเหรียญนี้นะทำออกมานานแล้วนะครับอายุก็ประมาณ30กว่าปีแล้วแต่ราคานั้นยังถูกมากเลยทีเดียวนะครับในสมัยก่อนนะครับสำหรับเหรียญพญานาคเหรียญนี้นะฮะจำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณ 290,000 เหรียญครับสำหรับจำนวนการผลิต 290,000 เหรียญนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าราคาจะต้องไปไกลอยู่แล้วครับหลายคนอาจจะคิดอย่างนี้เพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก100ปีไปรษณีย์ไทยหรือว่านะครับเป็นเหรียญที่ระลึก100ปีโรงเรียนนายร้อยนะครับซึ่งจำนวนการผลิตนะฮะสูงถึง 300,000 เหรียญนะฮะเหรียญเหล่านั้นนะครับกับมีราคาประเมินที่เล่นกันนะครับนะฮะถึง450บาทต่อเหรียญนะก็ประมาณ300นะครับถึง450บาทอยู่ราวๆนี้เลยครับแต่ในหนังสือคู่มือเหรียญเนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ราวๆประมาณนะครับ450บาทแต่เหรียญพญานาคเหรียญนี้ครับราคาประเมินนะครับกับมีเพียงแค่170บาทเท่านั้นครับสำหรับเหรียญนี้นะครับช่วงหลังๆนี้นะครับเริ่มเป็นที่นิยมขึ้นมาเพราะว่านะครับมีผู้ที่ศรัทธาพญานาคหลายท่านนะครับเริ่มที่จะหาเหรียญนี้มาสะสมนะเพื่อนะเป็นสิริมงคลนะครับหลายคนเชื่อว่านะครับพญานาคนั้นนะจะช่วยบันดาลโชคลาภให้และที่สำคัญนะครับนะเหรียญที่มีพญานาคนี้นะครับมีความเชื่อแบบเดียวกันกับเหรียญครุฑต่างๆที่เป็นเหรียญที่ไม่จำเป็นต้องปลุกเสกก็ได้นะครับก็มีนะครับความขลังอยู่ในตัวประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญพญานาคปัจจุบันราคาที่เล่นกันนะครับอยู่เพียงแค่เหรียญหนึ่งประมาณ170บาทเท่านั้นในวงการนะครับแต่คุณรู้ไหมครับนะฮะในวงการเนี่ย170 บาทแต่นอกวงการนะมีคนรับนะครับหาเพื่อที่จะเอาไปขายให้กับคนที่ศรัทธาพญานาคนะสถานที่ต่างๆนะครับที่นะครับมี ความเชื่อเกี่ยวกับนะคนไปกราบไหว้พญานาคต่างๆนะครับนะก็มีคนเอาเหรียญเนี่ยลองไปขายดูปรากฏว่าขายได้เหรียญหนึ่งนะครับ500ถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียวครับเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆนะครับสำหรับเหรียญพญานาคซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเป็นเหรียญที่นอกกระแสนะครับสำหรับเหรียญที่มีพญานาคนั้นนะครับนะที่ระลึก100ปีโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็จะมี นะชนิดราคา 2 บาท และชนิดราคา 10 บาท 2 บาทนั้นจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับนะมองแล้วราคาก็ปกติมากอาจจะไม่ขึ้นพุ่งพรวด แต่ถ้าเป็นเหรียญ10นะเหรียญ10 ซึ่งจำนวนการผลิตน้อยนะเพียงแค่ 290,000 เหรียญอนาคตมองแล้วนะครับมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปสูงมากเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับที่นะสาเหตุที่นะมีความเชื่อว่าอนาคตจะได้รับความนิยมที่สูงขึ้นกว่านี้ เพราะว่านะครับฝั่งด้านหัวนั้นมีในหลวงรัชกาลที่ 5 และในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นที่เคารพรักสักการะบูชาของประชาชนชาวไทยด้วยครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับนะอยากจะขายนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่หรือว่าถ้าใครถนัดทาง LINE นะครับ ID LINE ของเรานะครับคือ @ปาหนัน888 ไม่เข้าใจยังไงนะครับสามารถโทรสอบถามได้ทาง 054067303 ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ